สวัสดีครับผมเจอูครับ
จ้า
เจอู สวัสดีค่ะสวัสดี
ผม
FC แฟนช่องทีมงานบุญพารวยทุกช่องค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ดีใจน้ำหลายให้ว่าโทรศัพท์บ่ขาดเจียนขาดสายโทรมาขอเข้ากลุ่ม
ค่ะ
แอดมิน
ค่ะ
แต่ว่า
<laughs>
ให้ว่าเลขงวดนี้เนาะก็เป็นงวดที่ห้าเลขหลังกล่องเฮานี่เนาะให้ว่างวดนี้แฮงจังเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ หาจังไดหกแล้วนี่ค่ะ
หัวหกเนาะ
หก
หกเข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เข้าทั้ง51ตรงๆแล้วก็3663
เนี่ยงวดนี้เป็นงวดที่หกค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ให้ว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างแต่
เขาตัวเน้นอยู่ค่ะ
เข้าตัวเน้นเลยชุดเน้น
ค่ะ ค่ะ
มันต่อไปแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับFC ผู้เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube
ค่ะ
เนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้ตัวเลขนะเพิ่นก็โทรมาถามหลายอยู่ผมก็บ่กล้าบอกไปคือกันผมก็เลยบอกว่าไปเข้าทางกลุ่มเจอูเด้อ แต่ว่า FC ลางคนเพิ่นก็ ติติ่งมาอยู่บอกว่าโอ้ยว่าคันเลขเข้านี่เป็นหยังคือพากันอยากเฮ็ดแต่กลุ่มเนาะคือพากันอยาก ปล่อยแต่ในกลุ่มเนาะหาแต่เงินเนาะว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าในส่วนนี้นี่มันเป็นจั่งใดลองเว้าสู่ FC เฮาฟังแหน่เจอู
ก็ขอโทษ FC หลายๆเด้อค่ะว่าเพราะว่าเลขอันนี้เพิ่นกำชับมาว่าบ่ให้ออกช่องแหมค่ะ เจ้อุพะเฮงก็เดี๋ยวโตนอยู่เดี๋ยวโตน FC นั่นเดี๋ยวโตนหมดซุคนล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเคยเบิ่งเคยเห็นเคยได้เนาะบัดนี้เพิ่นบ่ให้ออกแหมค่ะ ก็ขอโทษหลายๆเนาะขอโทษหลายๆ
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นโทรมาตั้ง 3-4 เทื่อเพิ่นบอกว่าอย่าเอาเลขไปออก YouTube เด้ออย่าเอาไปลงเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่นว่าอยู่ค่ะพอเลขออกปุ๊บเพิ่นก็โทรมาเลย
อืม บ่
ค่ะ บอกอย่าไปเอาออกนะเพิ่นก็บอกอยู่
อืม
จักสิว่าจั่งใดแต่ว่าทางไอ้ FC แฟนช่องของทุกๆช่องของทีมงานเราน่ะก็โทรมาอยู่
ค่ะ โทรมาหลายอยู่
โทรมาว่า
แต่ว่าเราก็
อยากได้
เออ
ขอแหน่บอกแหน่บอก แต่ว่าทางเจ้าอูก็บอกบ่อยากผิด
อา
เพราะว่ารับปากเพิ่นมาแล้วจั่งซี้นะ
บ่อยากผิดคำเว้าวันต่อไป
แม่นค่ะ
เทิงเหลือตัว FC ก็ปานนั้น
แม่นเดี๋ยวโตนอยู่บอกแม่แหน่บอกน้องแหน่ผู้บ่มีสิเฮ็ดจั่งใดอยู่
อืม เออผู้
เทิงผู้มาผู้ด่าอยู่ในช่องก็มีค่ะด่าหลายอยู่
อืม อืม เทิงผู้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บ่มีเงินมีทองเพิ่นก็อยากได้โชคได้ชัยเนาะ
นั่นล่ะผู้เพิ่นบ่มีน่ะจ้า
จักสิเฮ็ดจั่งใด
จ้า
ทางช่องเฮานี่ทางทีมงานเฮานี่ว่า
จ้า
น้ำท่วมมาอยู่เลาะคอหอยนี่
น้ำอยู่ละนี่ล่ะค่ะแม่นอยู่อย่ามันมาออกปากค่ะ
น้ำท่วมปาก
แม่นค่ะ
อั้นคออยู่นี่เทิงตื่นเทิงเป็นจั่งใดมันเนี่ยมันอั้นจอจรออยู่คอนี่อยากบอก
ค่ะ ค่ะอยากบอก
เทิงเหลือโตนกัน
ค่ะ
หั้นนะ แต่ว่า คือว่าน่ะมันก็นั่นบ่ได้เนาะงวดสิมานี่จักเพิ่นสิว่าจั่งใด
ค่ะ
ก็ถ้าเบิ่งเนาะแต่ว่าบัดนี้มี
ค่ะ
FC ส่วนหนึ่งเพิ่นก็โทรมาตอนนี้ทั้งเซียนน้อยเพิ่นก็รับโทรศัพท์อยู่ให้ว่าโทรมาบ่ขาดเสียงขาดสาย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากเข้ากลุ่ม บัดนี้ในส่วนของกลุ่มเราเนี่ยยังรับเพิ่มเติมบ่ครับเจ้ครับ
อ๋อก็ ยังรับอยู่ค่ะว่าสิรับอีกจัก200คนเท่านั้นค่ะ
โอ้ใน
จำกัดแค่200คนค่ะ
โอ้ในกลุ่มเนี่ย
ค่ะใน
สิรับอีกจัก200คนเนาะจำกัดไว้เท่านั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพื่อสิ บ่ให้มันดูแลยากมันต่อไปถ้ามันหลายหลายดูแลยากทีนี้ในกลุ่ม
ค่ะค่ะ ก็แม่นอยู่ค่ะ
ทั้งผู้โทรในกลุ่มก็ปานนั้น
ค่ะ
เออทั้งผู้ ให้ว่า
สนทนาอยู่ในกลุ่ม
โอ้
วุ่นวาย
<laughs>
ให้ว่าห้ามก็บ่ฟัง
แบบว่ามันคนหลายคนเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเพิ่นก็อยากรู้แหมค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นอยากรู้จั่งเราก็จักสิเอาไปจั่งใดแหน่นั่นนะ
ค่ะ
ครับผม
ผู้นั้นโอ๊ยให้ว่าซ้อนกันสายเป็นพัลวันอยู่นั่นแหมค่ะ
เพิ่นฟ้าวเพิ่นอยากรู้อยากเออ
เพิ่นอยากรู้ค่ะ แต่ว่าคือนานได้แท้คือนานบอกแท้อยู่แต่ว่าเราก็บ่รู้เนาะเพิ่นบ่ส่งมาเราก็บ่ได้เดะ
แต่ ครับผม คือว่างวดนี้คือว่าได้เบาะแสมาว่า สิให้โชคเร็วกว่าปกติว่าจั่งซั้นบ่
ก็ ว่าจั่งซั้นล่ะค่ะ เพิ่นก็ว่า เพิ่นบ่กำหนดมื้อแหมค่ะซุเที่ยวเพิ่นกำหนดมื้อ
บ่กำหนดมื้อ ครับผมคือมั่นใจแล้วค่อยปล่อย
แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นบ่กำหนดมื้อแหมค่ะ
ครับผมมั่นใจแล้วปล่อยเลย
ก็เพิ่นว่าจั่งซั้น
คือได้ตัวเลขมาแล้วปล่อยเลย
ค่ะ
อืม
ก็ คือของงวดนี้เนาะคันเราสิเว้าสู่ฟังก็คือมื้อคืนวันที่31นี่เนาะ
31
ประมาณ 2 ทุ่ม
ค่ะ
อา
เพิ่นให้มาน่ะ
เพิ่นให้มาน่ะ
แม่นค่ะ เทิงบัดนี้ FC ลูกกลุ่มมันก็โทรมาได้แล้วไปอยู่โอ๊ยใจสิขาด
อืม
อืม
เราก็ได้เราอยากบอกนะเราก็อยากรู้อยากให้เพิ่นเห็น
บอกจั่งใดเราก็บ่ทันได้มาคือกันจักสิเอาหยังมา
หั้นล่ะ
เออจัก
บอก
บ่มีแนวบอก
สิเอาหยังมาบอกติ
เออเอา
อืม
พอดีได้มาก็ ให้ไปทันทีเลยแจกจ่ายไปทันทีเลย
ค่ะ
เอาก็ให้สรุปว่าคันผู้อยากได้ตัวเลขเนาะอยากรู้ข่าวสารตัวเลขเรื่องเลขหลังกองนี่เนาะ
ค่ะ
ก็โทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี่หรือว่าสิพิมพ์QR code add LINE เข้ามาเนาะขอเข้ากลุ่มเข้าหยังมาทางกลุ่มเจ๊อุนี่ล่ะแล้วก็เข้ามาก็สิได้แนวทางตัวเลขก็สิได้ ตัวเลขที่ ทาง ตัวเลขหลังกองนี่ล่ะเนาะ
ค่ะ
สิช้าสิเร็วอันนั้นก็อันนี้เราก็บ่การันตีว่าสิเป็นวันที่เท่าใดเนาะแต่ว่าบัดนี้ถ้าเพิ่นให้มาเร็วเราก็ปล่อยเร็ว
ค่ะ
เราก็ให้กันเร็ว
ค่ะ
เนาะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เราขออนุญาตบ่ปล่อยทาง YouTube เด้อครับผมเพราะว่าเพิ่นกำชับมาเด็ดขาดวันต่อไป เพิ่นกำชับมาเด็ดขาดเพิ่นบอกว่าเพิ่นย้านเรามาปล่อยทาง YouTube แล้ว ตัวเลข เพิ่นสิบ่ให้มาอีกจั่งซี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องเข้าใจทางทีมงานนำแหน่เด้อครับอีพ่ออีแม่ ต่างคนก็ต่างเห็นใจกันล่ะ บ่แม่นว่า เลขเข้าแล้วอยากมาเฮ็ดกลุ่มเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้บ่แม่นครับพ่อแม่พี่น้องเด้อให้เข้าใจตามนั้น ส่วนเจ้อูนี่ผมก็มั่นใจเหลือเกินว่า เจ้อูเนี่ยอยากปล่อยปานหยัง
แต่ว่าเดี๋ยวขอเว้าเรื่องหนึ่งนำได้บ่ค่ะ
เอาเว้าตัวเดียว
บอกจากประชาสัมพันธ์แหมค่ะ
เอาประชาสัมพันธ์
ตอนนี้น่ะที่เพิ่นให้มาสร้าง ที่เพิ่นให้เลขตัวเลขมาเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดสถานธรรมนำแหมค่ะ
โอ้
ค่ะ
ความหมายเนี่ย ไอ้เรื่องของเรื่องนี่เนาะเพิ่นให้เลขมาเพิ่นอยากอนุโมทนาบุญด้วย
นั่นล่ะ
สร้างกับมื้อนี้ผมก็ ที่ตังที่เจอูให้มาผมก็ซื้อปูนเนาะ
ค่ะค่ะ
ผมซื้อปูนซื้อ ทรายซื้อหิน
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดหม้องวางพระประธานอยู่
ค่ะ
FC เพิ่นเอาพระประธานใหญ่มา
ห้องน้ำแล้วแล้วบ่
ห้องน้ำแล้วแล้วแต่ว่าสียังบ่ทันทา
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
แล้วอยู่บ่ทัน
เข้าได้แล้ว
เข้าได้เรียบร้อยแล้ว
สมบูรณ์
เข้าแล้วแล้วประตูอิหยังติดเรียบร้อย
อ๋อป้ากุนสิลองไปเข้าเบิ่งอยู่
นั่นล่ะคือ
<laughs> บ่ทันได้ลงไปจักเที่ย
สาเหตุที่ จั่งซี้นี่ก็คือเราก็ ไปเฮ็ดบุญนำกันล่ะเอาง่ายๆเราไปเฮ็ดบุญนำกันสร้างสถานธรรมใหม่ซึ่งเพิ่นยังบ่มีหยังเลยเดะ
เฮ็ดให้
ค่ะ
ให้ว่า พระประธานมาตั้งไว้ขี้ดินโคโจดอยู่เนาะ
แกมาแล้วแม่นบ่มื้อนี้
แจ้มาแล้ว
อ๋อ
หั้งบ่มีหม้องตั้งบัดนี้เจอูก็เลยว่า มันเป็นจั่งซี้มันบ่เหมาะ
อา
บ่เหมาะสำหรับสิเอาพระประธานมาตั้งไว้ซี้ เจอูเพิ่นก็เลย
มุงหลังคาก็บ่ทันได้มุง
บ่
อิหยังก็บ่ทัน
วางไว้
ยังบ่มี
ได้อิหยัง
แต่ขี้ดิน
หยังจักแนวมีแต่ห้องน้ำเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่มีหยังจักอย่าง
อ๋อ
เออ
ก็ว่ายังไคอยู่มันมีห้องน้ำ
น้ำไฟก็ยังบ่มี
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดให้เพิ่นหยังเพิ่นล้าง
ค่ะ
ห้วยมันอยู่ใกล้อยู่ตัก
<laughs> โตนจุดโลดบ่
บ่ห้วยอยู่ใกล้อยู่เดะ
เออ
ก็คือตักจากห้วยนี่ล่ะมาเทไว้
หิวแล้วก็ติดห้วยค่ะ
อ๋อเออๆไคอยู่ดอกมีลูกน้องหลายอยู่
ในห้องน้ำ
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่มาอยู่นี่ก็คือ พระโหราศาสตร์เนาะตาทิพย์นั่นล่ะ
อา
ค่ะ
ให้ว่า FC ก็ตามหลั่งมาหลาย
อา
มาลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นน่ะนะ
แม่น
หลั่งไหลมาดูดวง
อา
ผู้ใดก็อยากมีแต่ดูดวงคือดูแม่นคักแน่แต่ว่าแม่นตาเห็นว่าซั่นลางคนบ่แม่นมาแต่นั้นเดะภาคใต้สุดก็มา
แม่นค่ะ
เออพู้นน่ะ
โทรมาเอาเบอร์โทรอยู่หลายอยู่
ค่ะ
นั่นล่ะพระโหราศาสตร์ตาทิพย์ ก็เดี๋ยว ผู้ใดมีโอกาสแวะเวียนมาก็ค่อยแวะเวียนมาทางสถานธรรมใหม่ก็สิได้มาเห็นความเป็นอยู่ของเพิ่นปฏิว่าแอด เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีว่าคันมาเห็นแล้วสิน้ำตาสิไหลเลย ว่าเพิ่นอยู่ได้จั่งใดทั้งๆที่บ่ทันมีหยังเลยนี่อยู่ได้จั่งใดพระก็ได้
อา อา
ฝนตกก็เปียก
พระก็มีแต่พระเฒ่าๆ
ค่ะ
อืม
ฝนตกก็เปียกลมมาก็หลบกว่าไผ่
เปียงตั่ว ครับผมแล้วบัดนี้ ผู้ที่นอนเฝ้าอยู่ตอนนี้ก็กางเต็นท์เดะ
อืม
หว่างมื้อสองมื้อนี่เห็นว่าเต็นท์เปียกเบิดก็อยู่ในเต็นท์นะนั่งอยู่ในเต็นท์
<laughs> บัดนี้สิเซาฝนสิเซาตกอยู่ดอก
บัดนี้หนาวเดะบัด
ครับ
สิไคอยู่บัดนี้สิหนาวเดะบัดนี้
ก็อันนี้ก็เป็นที่มาของเลขหลังกอง
ครับผม
อาเพิ่นให้
ค่ะ
ที่เพิ่น
มา
เพิ่นให้มา
ให้มานี่เนาะ
เพิ่นให้เราให้เพิ่นให้เรามา
แม่นค่ะ
อ๋อ
ซื้อซื่อๆเดะอา
เพิ่นอนุโมทนาบุญมานำ
ก็ เพิ่นอนุโมทนา
อา อา
ให้เนี่ยที่ให้มาน่ะ
อ๋อ
คือให้เพื่อว่าสิเอานำ
มาเฮ็ดมาสร้าง
หม้องนี้ล่ะไปเฮ็ดสถานธรรม
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพิ่นบ่ให้เป็นตัวเงินเพิ่นให้เป็น
ซั้นเดะ
ๆอืม
ตัวเลข
ค่ะเพิ่นให้เป็นตัวเลข
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ลางคนฟังจั่งซี้บัดสิว่าเพิ่นให้ตัวเลขแล้วคือบ่มากระจายคันอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอีหลีน่ะคันเขาถูกเขาเจ้าก็เฮ็ดบุญนำเองหั้นล่ะเขาเจ้าว่าจั่งซั้นเดะลางคน
ก็ให้มาแล้วเด้4
แม่น
อืม
งวดเด้ค่ะ4งวด5งวดแล้วเด้ค่ะ
ให้มาแล้ว
นี่คืองวดที่หกแม่นบ่ค่ะ
เออ
งวดที่6
เพิ่นอนุญาตให้ปล่อยทาง YouTube มา 3-4งวดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
5งวดเนาะเพิ่นอนุญาตให้ปล่อย
5งวดแล้วแม่น5งวดค่ะ
มีงวดที่ 6 นี่
นี่คืองวดที่หก
ค่ะ
เพิ่นอาจสิมีปัญหาทางในก็ได้
ค่ะ
เนาะ
ก็บ่จักนำเพิ่นก็อาจสิเป็นได้
เออเพิ่นอาจสิมีปัญหาทางในก็ได้อาจสิว่า เออเห็นตัวเลขชุดนี้เนี่ยไป ลงทางช่องยูทง YouTube นะอิหยังจั่งซี้นะ
ค่ะ
เนาะเพิ่นก็เลยกำชับมามีงวดนี้ล่ะเพิ่นกำชับอีหลีงวดสองงวดมานี่เพิ่นกำชับอยู่
ค่ะ ค่ะ เลขออกปุ๊บกิ๊งลิงมาเลย
อืม
ค่ะ บอก
อา เอาเลขไปออกยูทูบอยู่บ่ว่าติเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะอย่าเอาไปออกนะโดยเด็ดขาดนะจั่งซี้นะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เพิ่นบ่ให้แบบ
อืม อืม
บ่
ปานนั้นนะ
เรื่องของเรื่องเพิ่นบ่อยากบอกนี่คือ หางเที่ยย้านเสียเงินจั่งซี้บ่ค่ะหรือจั่งใด
บ่แม่นมันก็สิต้องมีอิหยังในเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ
เกิด
อืม
อิหยังจั่งซี้นะมันเป็น
เอา
มาจั่งใดจั่งซี้นะเพิ่นว่าน่ะ
ก็ถือว่าให้เกียรติในการตัดสินใจเพิ่นซะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้ให้ตัวเลขมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่น สิให้เราเฮ็ดจั่งซี้ฮะให้เพิ่นให้เราเฮ็ดกลุ่มปล่อยในกลุ่มจั่งซี้เราก็ปล่อยในกลุ่มนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิให้จักงวดบัดนี้ถามแหน่บาด
เนาะ
โอ๊ยบ่จักเดะเอาจนพู้นล่ะมั้งรึจั่งใดก็บ่จักเอาจนสถานธรรม
อืม
สถานธรรมแล้วแล้วพู้นเดะเนาะครบเบิดทุกอย่างพู้นล่ะ
แล้วก็บ่จักเพิ่น ก็บ่รู้คือกันแล้ว
อืม
อา
เลขนี่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าสิให้มามื้อใดพร้อมนะบัดนี้
อืม
แต่ว่าให้อยู่แต่ว่าหั้นจักมื้อใดนะ
ให้ FC ใจเย็นๆ
อืม
ก็คือจั่งซี้แหล้วเห็นบ่เมื่อคืนนี่มาจนว่า
ผู้ใดเข้ากลุ่มได้แล้วน่ะ อา
รับโทรศัพท์บ่หวาดบ่ไหวมาตั้ง2 ทุ่ม3 ทุ่มเมื่อคืนนี่
อืม
ท่าโพดท่าเดียวบางคนก็ได้
เพราะว่าเลขมันดังหลายนะ
อ้าวจั่งใดสิถิ้ม
อ๋อ
QR code ถิ้มไว้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ากลุ่มก็ add LINE เข้ามาครับ สิถิ้มเบอร์โทรไว้แล้วก็ QR code ไว้สมมุติว่าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มป้าแป๊บเนาะ ก็ add เข้ามาเนาะเราก็สิทำการดึงเข้ากลุ่มนะครับหรือโทรมาถามซะก่อนสอบถามว่ารายละเอียดเป็นจั่งใดจั่งใดซะก่อน แอดก็สิ ลง QR code ไว้คันอยากเข้าก็สแกนเข้าได้เลยเนาะสำหรับกลุ่มเนาะ
ค่ะ
กลุ่มเจ๊อุพาเฮง เนาะ ชุดเลขหลังกองนี่ล่ะวันต่อไปเนาะอ้าวคลิปนี้ก็กินเวลาไปพอสมควรแล้ว11นาทีกว่าแล้ว
ค่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้ก็สิรบกวนเจอูเท่านี้ขอสรุปจิ้มท้ายไว้ว่าตัวเลขยังไม่มี วันที่แน่ชัด
ค่ะ
ว่าจะมาวันไหนแต่ที่แน่ๆงวดนี้บอกว่าจะมาเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ถ้ามาปั๊บก็ลงปั๊บเลย
งวดนี้เห็นว่าคนได้หลายได้ทั้งบนทั้งล่างลางคนน่ะโทรมาน่ะ เทิงผู้โทรมาอยากเข้ากลุ่มก็ไปนั่นเบิ่งไลฟ์สดบางหนึ่งผมดีใจหลายผมเต้นบักอย่างใหญ่เลยโอ้ยเลขเข้าอีหลี
เห็นได้ดึงไว้นะ
แฮ่งย้านคนปล่อยก็ปานนั้น
คันราคาบ่สูงแน่นี่
โดดขึ้นแล้ว
ปะโธ่บ่แม่นธรรมดา
ไข่
เลยได้ดีใจนำ FC เนาะ
ดีใจนำ FC ที่เพิ่นได้
ค่ะ
ส่วนเฮาเองนี่เฮาก็บ่นั่นดอก เฮาอยู่ในจุดนี้นี่ถือว่าเฮาได้นำเสนอในส่วนนี้นี่เฮาก็ดีใจแล้วล่ะเอ้าจังไดก็รบกวนเจอูซ้ำนี้ขอบคุณเจอูหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ